ปลุกพลังตัวเองอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จแบบคนระดับโลก ผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ครับ Albert ครับ มีคนถามผมเข้ามาครับว่าเฮ้ยหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วมีปลุกพลังตัวเองอะทำยังไงครับ หลายคนถามผม ผมก็บอกว่ามันมี 2 แบบนะ แบบแรกก็คือแบบธรรมดา หรืออีกแบบหนึ่งคือแบบความจริง งั้นผมจะบอกทั้งสองฝ่ายเลยละกันว่า ถ้าปกติธรรมดาเนี่ย อย่างเช่นผมเปรียบเทียบกับแอนโทนีโรบินนักปลุกแรงบันดาลใจเนี่ยเขาบอกให้คุณมีเป้าหมาย มีจุดประสงค์ในชีวิต และเดี๋ยวคุณก็จะมุ่งมั่นแล้วไปถึงเป้าหมายได้ แต่ผมบอกให้เลยครับว่าจริง ๆ แล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย เขา motivate ตัวเองได้ คือว่าหลายๆคน ที่ปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะรอคอยแรงบันดาลใจจากเพื่อนๆ จากคนอื่นๆ อย่างเช่น ครอบครัวเราหรือว่า พ่อแม่เราให้เขามา support เราให้เขาเข้าใจเราเพื่อให้เราเดินทางไปสู่เส้นทางของเราได้ แต่ว่าผมบอกให้เลยครับว่ามันไม่มีทางเป็นอย่างนั้น เพราะว่าหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยเขาไม่เดินเส้นทางที่เหมือนชาวบ้านเขาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นพี่ตูนอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนรอบๆข้างเขาสนับสนุนเขาขนาดไหน แต่ผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนคงอาจจะบอกเขาว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ work หรอกอาจจะไม่ได้หรอก แต่เขาก็ยังเดินเส้นทางของเขาไปถึงจุดที่เขาเป็นปลายทางได้ หรือ ถ้าเกิดเป็นวูดดี้อย่างเงี้ยผมก็เห็นเขานะครับ ขยันมากๆเลย ทุกเช้ามาวูดดี้เกิดมาคุย คือเขาเอาแรงเขามาจากไหน ผมพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไร เขาอะมีเข็มทิศในใจของเขาอยู่แล้ว และพาเขาไปถึงนั้น ถ้าเป็นข่าวตอนนี้ก็คือประธานาธิบดีของอเมริกาโจไบเดน ผมได้ข่าวมาว่าผู้ชายคนนี้เขาอะเกิดอุบัติเหตุในอดีตของเขาอะตอนเขาไปเข้าสภา เสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องกลับบ้านดูแลลูก แล้วเขาก็เลยเดินทางรถไฟไปกลับไปกลับวันละ 4 ชั่วโมงทุกวัน เป็นระยะเวลานานหลายหลายปี เพื่อที่จะดูแลลูกด้วย แล้วก็ทำงานด้วย จินตนาการนะว่าถ้าเป็นเราอะเราจะไหวเหรอในการที่เราจะเดินทางแบบนี้ หรือเราจะไหวเหรอที่เราจะต้องมานั่งแบบฝึกซ้อมแบบพี่ตูน หรือเราจะไหวเหรอที่เราจะตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันเพื่อมาออกรายการแบบวูดดี้ผมเห็นเลยนะว่าหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับเขาไม่ต้องรอคนอื่นมาให้แรงบันดาลใจเขา เขาอะชัดเจนกับเป้าหมายเขา และเขาอะพุ่งตรงไปสู่สิ่งนั้นได้ แล้วส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาทีมชาติหลายๆคนเนี่ยเขาฝึกซ้อมตัวเองเขาดึงตรงนี้ได้ งั้นสิ่งที่ผมเจอในตัวผมเอง และคนสำเร็จธรรมดาหลายๆคนที่ไม่ใช่ระดับโลก เขาทุกคน motivate ตัวเองได้ และเลือกเส้นทางตัวเองให้ได้ วันนี้อยากให้คุณสะท้อนตัวเองว่า ถ้าเราอยากจะเป็น คนประสบความสำเร็จระดับโลก คุณไม่ต้องรอคนอื่นมา motivate คุณ motivate ตัวเองซะ แล้วคุณจะสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้ครับ